คลิปนี้แจกฟาฟเนียห้ารางวัล ไปครับผมเรามา โอ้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  แมงป่องแมงป่องนะ ไปครับเราไปลุยกันดีกว่า ไปหาใครมายิงโล่ฟาฟเนียผมดีกว่าฮิว อ๋อ เรียบร้อยเรียบร้อย อือหือ อ่ะตัวนู้นอยู่กันเยอะนะอยู่กันเยอะนะตัวนู้นนะ ประยันแม่ลงไปจ้า ปึ้มโอ้โห โว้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 หิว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  เรียบร้อยไปหนึ่งครับ ว้าวไนติงเกลไนติงเกล อุ้ยหลบก่อนเลยหลบก่อนเลยเยอะจัดนะเยอะจัดนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ โว้ เดี๋ยวไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งแล้วไปอีกหนึ่งแล้วฮิวก่อนเลยโอ้โห เอาละครับผมฟ้าเขาก็ติดร้านผมก็ติดร้านแล้วล่ะ อ้าวอ้าวอ้าวโลล็อกเลยเสร็จกันเสร็จกันเรียบร้อยไป ไอ้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแจกฟาฟเนียเป็นครั้งที่สามจำนวนห้ารางวัล เย้ แล้วผมฟาฟเนียนะครับถือว่าเป็นหุ่น meta คู่กันมากับเจ้าเลวิแนนเจ้าโอโรจิเลยนะอ่าเพราะว่าฟาฟเนียครับผมมันจะมีความสามารถคือบินได้ตลอดเวลาอ่ะ เพื่อนๆทุกๆคนหรือหลายๆคนครับผมก็คงจะเจอกันมันมาแล้วอ่ะนะรับมือค่อนข้างยากครับผมโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นฟาฟเนียที่มีเจ้าลุงคนนี้ด้วยเจ้าลุงบินลอฟครับผมก็คือสามารถทำให้เจ้าฟาฟเนียเนี่ยบินเจาะโล่ได้ตลอดเวลาเลยอ่า ตอนนี้นะครับผมเจ้าฟาฟเนียของผมเนี่ยตัน เอ็ม เค สาม แล้วนะ เป็นแบบธรรมดานะผมไม่ใช่ตัว limited ครับเลือดจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน สี่สิบแปด อ่าแล้วก็ speed ครับผมตอนเดินครับจะอยู่ที่ สี่สิบหก ไมล์ต่อชั่วโมงอ่าก็ถือว่าไม่เร็วมากนะผมสำหรับตอนที่มันเดินอยู่บนพื้นนะแต่ว่าถ้าเกิดมันบินเนี่ยโอ้โห ระเบิดระเบ้อครับผมซิ่งมากๆกันเลยทีเดียว เอาละครับผมกติกาในการลุ้นรับเจ้าฟาฟเนียเนี่ยก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมครับ ขั้นที่หนึ่ง ก็คือกด Subscribe ช่องนี้ก่อนเลยอ่ากดหรือยัง อ่ะถ้าเกิดกดแล้วนะครับผม สองนะครับกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดก่อนเลยครับผมกดแล้วยัง อ่าพอกดเรียบร้อยครับผมขั้นที่สามก็คือสำคัญที่สุดเลยนะครับจะต้องมีแฮชแท็กนะครับเขียนในช่องคอมเมนต์ว่า แฮชแท็ก ดับเบิลยู อาร์ win Fafnir สาม แฮชแท็ก ดับเบิลยู อาร์ win Fafnir สาม อ่า แล้วก็เว้นวรรคครับผมตามด้วย ไอ ดี slash platform ของเพื่อนๆนะครับผม slash ระบบของเพื่อนๆที่เล่นนะ อ่าอย่างสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆที่เล่นในโทรศัพท์นะแต่ว่า ไม่ได้เล่นใน iPhone นะผมไม่ได้เล่นใน iPad ก็คือ Android อ่าไม่ว่าจะ vivo Samsung Oppo Asus เลียวมีเสี่ยวมี่หัวเว่ยอ่าประมาณนั้นก็คือ Android ทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นใน iPhone หรือว่า iPad ครับก็คือ iOS นั่นเองประมาณนี้ ไม่ยากไม่ยากใช่ไหมล่ะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดเล่นในคอมของผมก็จะมี Steam My Game นะไม่รวมกับไอ้ Emulator ที่เพื่อนๆเอา Android ขึ้นไปเล่นในคอมนะผม ก็คือแค่นี้ประมาณนี้เลยครับผม อันนี้คือระบบหรือ platform ของเพื่อนๆนะ แล้วก็เขียนในคอมเมนต์ครับผม แค่เพียงเท่านี้เองเพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ เจ้าฟาฟเนียแล้วจำนวน ห้า รางวัลจากผมไปเลย เย้ เอาละนะแค่นี้แหละครับผม แล้วผมจะประกาศผลวันที่ สิบสอง สิบสาม ประมาณนี้นะครับผม สิบสอง สิบสาม มกราคมนี้ครับ มีเวลาให้เพื่อนๆลง ไอ ดี กัน สี่ห้า วัน สี่ห้าหก วัน <laughs> ประมาณนี้นะ อ่า เอาละครับผมเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาแค่นี้นะครับ มีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆ เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคอยติดตามนะผมว่าครั้งหน้าผมจะเอาอะไรมาแจก แต่ครั้งนี้นะผม เพื่อนๆมาลง ไอ ดี กันก่อนนะ โอเคครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ ว้าว